No.
ກາບສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບ Jun City ມີໂຊ ບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍ ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບ Jun City ເຊັ່ນເຄີຍທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາ React ເພງ ເພງເພງໜຶ່ງເນາະ ດຽວຈະບອກຊື່ເນາະໃຫ້ວ່າທາງຫຼັງເນາະ ວ່າມັນຈະເປັນຈັ່ງໃດເนาะ
Okay.
ວ່າເພິ່ນເຮັດອອກມາເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາເຜີຍແຜ່ React ໃຫ້ຟັງໃຫ້ເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ ເພາະວ່າເພງນີ້ມັນມ່ວນຫຼາຍ ຟັງແລ້ວມັນຕິດຫູນະ ເອີ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ Jun City ເດີ ຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ ໂອ້ ແອັກເລີຍ ຫ່ວຍ ຄ່ອຍຟັງເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ມ່ວນແທ້ ໂອ້ ກຳມະກອນຕົວຫັ້ນ ຫ່ວຍ
ຢ່າ
ໂອ້
สิเล่นต่อ โทรบ่ฮับแชตก็ลับ ปานป่าช้าอย่าเฮ็ดจั่งซี้ อีหลีบ่มัก
ມ່ວນແທ້ທຸກຄົນ ມ່ວນແທ້ ຫ່ວຍ ຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນຫວາ
แล้วบ่มา
ແຣັບ
ธรรมดาที่หน้าตาบ่ค่อยดีเว็บไพ่บ่มีขี้แต่แต่มันก็ฮักเดียว
ເອ້
ถึงว่าบ่แม่นเศรษฐีแต่ I will be everything for
ก็ไม่เฮ็ดให้หักเป็นตัวให้ยาเลยก่อนนี้ไป เล่นตัวร้ายแบบนี้บอกเลยคนดีอันนี้จะใจ ถ้ายังเฮ็ดให้หักแบบนี้บอกไว้เลยระวังตัวให้ดี
ອາລີອາລີ ໂອ້ ສຸດຍອດ
มาตกหลุมฮัก
ມ່ວນແທ້ ມ່ວນແທ້
อย่าให้อ้าย
ລ້ານວິວແນ່ນອນທຸກຄົນ
ถ้าบ่ได้เจ้าเขาคงเสียใจจนฮอดมื้อตาย
ຫ່ວຍ ກຳມະກອນຕົວນີ້
อย่าเล่นตัว
ตกหลุมฮักกันซะละคนดี อย่าให้อ้ายต้องที่ไปลงไป
ห่วย
บอกไว้เลยว่าอ้ายน่ะโหดได้ คันบ่ได้สิไปละฟ้องแม่ฮักอ้ายแน่ฮักอ้ายละสละนอ
ໂອ້
มากะลอของอ้ายละกะละนี้ มากสาลีของอ้ายละกะละปลูก
ປາຍ ໄມ້
อยากได้ลูกมาเอาละนำอ้าย
ເດີ
I just wanna
ຫ່ວຍ ຜູ້ນີ້ຄື ວ່າຫຼູກວ່າໝູ່ແທ້ທຸກຄົນ
if our love can happen at this point or anytime soon.
ເນາະ
I just wanna say I don't have any money to buy anything that you
ໜ່ວຍ
อย่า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 สิเล่นโต
ຫ່ວຍ ອາກອຍກໍມາ ທຸກຄົນ
อย่าสิเฮ็ดให้อ้ายคนนี้ถึงขั้นโมโห นั่นเอาอีกแล้วโอ้ปาดสีโทหุ่นของเจ้าเซ็กซี่จนไผก็ฮ้องว่าโอ้โหอ้ายนี่มักเจ้าหลายจนตามจีบตามจอรัศมีความสวยของเจ้ามันแฮงจนอ้ายไปยืนอยู่ขอบอ้ายทั้งหล่อทั้งเท่ยังเ ຖືກເທ ສະມາຫຼິ້ນໂຕແທ້ເດອີ ปอบ
ໂຫ ມັນแท้
โอ้ลานางเอ๋ยถึกใจหลายเพียงครั้งแรกที่เห็นหน้าโอ้แก้วตาโปรดหันมาอ้ายสิพาถ่ายคลิป
โอ้
TikTok ถึงหน้าตาอ้ายนี่นามันน่าจะออกแนวบ้านนอกแต่ก็พอเล่นเป็นอยู่
มันเต้นนะนะ โอ้โห คนนี้นะสุดยอดเลย
มาตกหลุมฮักสักคนดี อย่าให้อ้ายนี่ต้องผิดลง ถ้าบ่ได้เจ้าก็คงเสียใจจนฮอดมื้อตาย น้องเอ๋ยอย่าเล่นตัวหลาย
<coughs> ม่วนแน่ทุกคน
มาตกหลุมฮักสักคนดี
ล้านวิวแน่นอน
อย่าให้อ้ายนี่ต้องผิดลง ถ้าบ่ได้เจ้าก็คงเสียใจจนฮอดมื้อตาย น้องเอ๋ยอย่าเล่นตัวหลาย
จบ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราเอามาเผยแพร่เนาะ เพลงมันม่วนแล้วมันจะติดหูเองเนาะ ชื่อว่าอย่าเล่นตัวหลายเนาะ เข้าไปฟังกันได้ที่ YouTube เนาะ โอเค
Okay.
ก็อย่าลืมไปฝากติดตามให้แน่เนาะ เพื่อไผฟังคลิปตัวที่ค่อยเผยแพร่ออกไปเนาะ
Okay.
ได้ก็ฝากติดตามให้แน่เนาะ บ่ซั้นก็บ่เป็นหยังเบิ่งล้าๆก็ได้เนาะ
Okay.
นั่นแหละ โอเค คลิปนี้ก็ทุกคนก็บ่ต้องแปลกใจว่ามื้อนี้เป็นหยังคือว่ามา react เนาะ เพราะว่าเราเคย react สองสามเพลงแล้วเนาะ สองเพลงแหละ แต่บ่เคยเฮ็ดเลย เพราะว่าบ่มีเวลาหั้นนะ ซื่อๆเนาะ ข้อยก็ติดเรียนแหน่ เบิ่งอันนี้ก็อยู่โรงเรียนแล้วนี่นะ <laughs> โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้า อยากได้เฮ็ดอิหยังก็คอมเมนต์จั่งแหน่ ก็อย่าดราม่าหลายเนาะ ทุกคลิปเนาะ บ๊ายบาย